วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย อนุทินบอกให้เงียบๆประเด็นเขากระโดงขอทุกฝ่ายรอคำสั่งศาลปกครองมันเงียบไม่ไหวเลยเพราะว่าที่ดินเขากระโดงเป็นที่ดินของการรถไฟหรือเปล่าหรือที่ดินเอกชนเนี่ยสังคมก็อยากรู้เพราะฉะนั้นเขาถามทุกวันเนี่ยเขากลัวว่าอะไร กลัวว่าเอกชนจะมีเส้นหรือเปล่าทำไมมัน บังคับใช้กฎหมายไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ท่านอนุทินจะบอกเงียบๆผมเงียบไม่ได้แล้วครับเรื่องเขากระโดงเรื่องใหญ่ พี่น้องประชาชนสังคมเขาตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตว่าเขากระโดงเนี่ยเป็นที่ดินหลวงหรือเปล่าถ้าเป็นที่ดินหลวงแล้วทำไมเอกชนไม่ยอมคืนให้รัฐบาลล่ะ นะเพราะว่าเอกชนนี่เป็นคน ผู้ทรงอิทธิพลในจังหวัดหรือเปล่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในพรรคการเมืองหรือเปล่าสังคมก็ตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามแบบนี้ นะครับ ต้องพูดทุกวันครับหยุดไม่ได้เงียบๆไม่ได้นะครับ เรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์สาธารณะเนี่ยพี่เดว่าไม่ควรเงียบนะ ควรจะพูดทุกวันเช้ากลางวันเย็นเลย จริงไหมครับ จริงไหมครับอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนต้องพูดทุกวันครับ นะ ชนสนั่นไรเดอร์เจ็บสาหัสเหตุอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมอเตอร์ไซค์ชน มอเตอร์ไซค์ฟอร์จูเนอร์หักหลบทำไรเดอร์ชนซ้ำโดนเก๋งชนอีกเจ็บสาหัสโอ้ยเนี่ยมันอุบัติเหตุทุกวันเลยอ่ะอ่านไปทางไหนแล้วมีแต่อุบัติเหตุ นะครับทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ นะครับ มีทั้งเว็บพนันออนไลน์หวยออนไลน์ยึดเงินสด50ล้านรถหรูและอื่นๆรวมกว่า300ล้าน พร้อมรวบ8ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธไม่มีใครรับสารภาพหรอกโอ้โหใครมันจะเก็บเงินสดไว้ในบ้าน50ล้าน มันมีแต่พวกเทาๆหรือเปล่าใครบ้างอะที่บ้านเก็บไว้50ล้านผมว่าไม่ค่อยมียกเว้นนักการเมือง บางคนบางท่านเก็บไว้ซื้อเสียง นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาแบงค์พันไปแจกแบงค์ร้อยแล้วก็ไปแจกซื้อเสียง นะครับนะแล้วก็พวกทำธุรกิจสีเทาพวกหลบเลี่ยงภาษีพวกนี้ถึงจะเก็บเงินสดไว้ในบ้านคนทั่วไปใครจะเก็บเงินสดไว้50ล้านเนี่ยดูข่าวปตท.แถลงผลทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ นะครับนี่นะครับ ยึดเงินสด50ล้านใครเนี่ยเอาเงินสดเก็บไว้ในบ้านไม่มีหรอก นะครับ มีอะไรนะครับ รัฐมนตรีสุริยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งกรมทางหลวงหยุดก่อสร้างชั่วคราวทั่วประเทศไทยรวมทั้งถนนพระราม2คืนช่องจราจรให้ประชาชนเข้าไปเที่ยวปีใหม่ ตั้งแต่วันที่26ธันวาก็คือพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึง2มีนาให้2มกราปีหน้า จัดเจ้าที่ดูแล24ชั่วโมงระวัง สะพานถล่มแผ่นปูนถล่มด้วยนะครับรัฐมนตรีดูแลด้วยครับ นะครับนะก็ช่วงปีใหม่เนี่ยก็หยุดก่อสร้าง นะ นะครับเพราะประชาชนก็น่าจะมีความสุขประชาชนก็ขับกันช้าๆนะครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ ที่น่าสนใจนะ อะไรที่น่าสนใจก็เราก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ปีหน้าทักษิณ ประกาศที่เชียงใหม่ นะคุยโม้ขึ้นเวทีบอกว่าจะจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์บัญชีม้าให้เกลี้ยง นะครับแจ้งทางกัมพูชาเมียนมาช่วยจัดการหากจัดการไม่ได้ขออนุญาตส่งคนไปจัดการเก่งจริงๆคุณทักษิณนี่นะ ก็ขอให้อย่าเป็นแค่น้ำลายแล้วกัน ถ้าสามารถแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ได้บัญชีม้าได้ และสามารถไปจับในพม่าในกัมพูชาได้นี่เก่งนะคุณทักษิณ นะครับนะถ้าทำได้ขนาดนั้นเนี่ย ผมว่านะสมัยหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้เกิน300เสียง นะครับนะเห็นลูกสาวคุณแพทองธารก็บอกปราบอิทธิพลให้สิ้นซาก นะอย่าแค่น้ำลายนะครับขอให้ทำได้จริงๆนะครับติดตามท่านนายกแพทองธารและนายกทักษิณนะครับลูกสาวก็บอกว่าจะปราบผู้มีอิทธิพลให้สิ้นซากขอให้ทำได้จริงนะครับสาธุสมัยหน้าเกิน300เสียงก็ทำได้ นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์บัญชีม้า จะปราบให้เกลี้ยงทักษิณบอก ถ้าทำกันไม่ได้เดี๋ยวจะเดินทางไปจัดการที่กัมพูชาและเมียนมาเลยนะ โอ้ยขอบคุณเลย ทำได้ก็ขอให้ชนะเลือกตั้งทุกสมัยเลย ถ้าทำได้จริงนะอย่าแค่เป็นการคุยโม้ทางการเมืองหรือว่าแค่น้ำลายหรือวาทกรรม นะครับถ้าท่านทำได้นะครับผมว่าประชาชนเนี่ยเชื่อเลยครับว่าพูดจริงทำจริงครับแต่ถ้าทำไม่ได้มันแค่น้ำลายเหม็นขี้ฟันเปล่าๆนะครับขอให้ทำได้นะ โอ้โหได้ดูข่าวแล้วปลื้มเลยครับ โอ้โห นะครับ ขอให้ทำได้จริงนะ ผู้มีอิทธิพลก็ปราบให้ได้นะ ไม่ใช่ว่าเอาผู้มีอิทธิพล มาอยู่ฝั่งตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป นะปราบให้หมดนะครับ ถ้าปราบหมดสมัยหน้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเลยทั้งผู้มีอิทธิพลบัญชีม้าคอลเซ็นเตอร์และท่านเดินทางไปปราบถึงเขมรพม่านี่นะโอ้โห สุดยอดเลยครับคุณพ่อ นะ นะฮะถ้าทำได้จริงนะ ฟังข่าวแล้วปลื้มเลย นะครับ นะช่วงคริสต์มาสขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสและมีความสุขมากๆในทุกวันของชีวิตนะครับ นะครับตำรวจปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม นะพลตำรวจโทอัครเดชผู้ช่วยผบ.นะครับ ดีครับกวาดให้หมดนะล้างให้หมดเลย ล่าไอ้โม่งล่วงละเมิดสองยายนี่ครับคนหนึ่งอายุ68อีกคน78โดนข่มขืนนะครับนี่ก็ดำเนินการไป นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจอะ ตำรวจเตรียมพร้อมดูแลนักท่องเที่ยวดีครับดีครับ นี่อะไรครับเนี่ยตะลึงเงินสดซุกท้ายกระโปรงรถ นะยึดทรัพย์เว็บพนันหวย นะครับ เจ้าของแพลตฟอร์มออนไลน์ฟอกเงินผ่านคริปโตยึดเงิน59ล้าน พบเงินหมุนเวียนเป็นหมื่นล้านนี่บก.บท.เขาไปจับนะโอ้โหเงินอยู่ท้ายรถทำอะไรเงินสดตั้ง59ล้านเนี่ย มีทั้งบัญชีม้าพักเงินพนันออนไลน์บัญชีม้าถอนเงินสด มีเครื่องนับเงินเนี่ยเงินเยอะมากมีสมุดบัญชี34รายการโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆโอ้โห นะครับทำงานผิดกฎหมายเนี่ยมันรวยเร็วนะ เจ้าของเว็บพนันนี่รวยเร็วบัญชีม้ารวยเร็วฟอกเงินรวยเร็วหลอกลวงประชาชนรวยเร็วแต่สุดท้ายติดคุกครับ นะครับจุกรู นะครับนะ ลักลอบขายปืนเถื่อนนะครับนี่อะไรครับรวบสองหนุ่มลักลอบขายปืนเถื่อนผ่านโซเชียล นี่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเขาจับ นะอายุแค่17ปีกับอีกคน19ร่วมกันมีและพยายามจำหน่ายอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต นะครับโดนไปครับ โอ้ ตะเวนขายนะทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีซื้อยาเสพติดซื้อปืนซื้ออะไรต่างๆขายตัวอะไรต่างๆนะทางออนไลน์เต็มไปหมดต้องระวังนะครับ โอ้ยเยอะจังเลยนะ วันๆนะครับก็อยากย้ำนะครับ5มาตรการเตือนภัยของตำรวจนะครับในการขับรถขับราช่วงปีใหม่นะครับ นะ10วันอันตราย5มาตรการเดี๋ยวอาจารย์เดย์ก็ขอพูดทุกวันแล้วกันนะมันอาจจะน่ารำคาญหน่อยแต่พูดทุกวันครับ1ไม่ขับรถเร็ว2ไม่เปลี่ยนเลนกระทันไม่เปลี่ยนเลนกระชั้นชิด3เมาไม่ขับ4สวมหมวกนิรภัยขี่มอเตอร์ไซค์5ไม่ขับรถย้อนสอน5ข้อครับผมขออนุญาตเตือนภัยช่วงปีใหม่10วันอันตรายนะไม่ขับรถเร็วไม่เปลี่ยนเลนกระชั้นชิด เมาไม่ขับสวมหมวกนิรภัยไม่ขับย้อนสอนพี่น้องจำไว้นะครับผมจะพูดทุกวันครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันอุบัติเหตุเผื่อท่านกำลังขับรถก็ฟังเสียงอาจารย์เดย์ไปจะได้แบบ ดูแลตัวเองกันนะ นะครับ นะครับขอแสดงความเสียใจกับร้อยตำรวจโทวิมุตติ นะครับรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครราชสีมาซึ่งได้เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่โดนคนเมาชนเสียชีวิตเนี่ย เมาจนไม่รู้เรื่องนะนะครับเนี่ยเขามีหน้าที่โบกรถให้นักเรียนเนี่ย นะไอ้คนเมาก็เป็นอดีตเกษตรจังหวัด แอลกอฮอล์เนี่ย197มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ขอแสดงความเสียใจตำรวจน้ำดีนะร้อยตำรวจโทวิมุตติ อดีตรองสารวัตรจราจรโคราช นะครับเนี่ยนะเนี่ยไอ้คนชนนี่ก็ นะ อีกรายก็ชายวัย75ปีเมาแล้วขับ รถเสียหลักชนรถที่จอดด้านหน้าโรงเรียนเด็กนักเรียน เจ็บ8คนนะสาหัส1ร้อยตำรวจโทเสียชีวิต1รายก็เนี่ยก็คือกรณีนี้แหละ อายุ75แล้วยังเมาไม่เลิกเมาแล้วขับเองเมาแล้วก็อยู่บ้าน นะดื่มแล้วก็อยู่บ้าน นะครับ นะก็ให้ความรู้กับประชาชนกันทุกวันนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ นะครับ นะครับ ประชาชนร้องเรียนนะครับว่าผู้เสียหายมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานและหาพยานหลักฐานมาให้พนักงานสอบสวน โรงพักแห่งหนึ่ง ทั้งที่ตำรวจรู้อยู่แล้วว่าความจริงคืออะไร นะ นะครับนี่ในเหตุเกิดในเขตอะไรเนี่ยกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับนะไปแจ้งความแต่บอกว่าผู้เสียหายให้ไปรวบรวมหลักฐานมาไปหากล้องวงจรปิดมาไปหาพยานมา แบบนี้จะเป็นตำรวจทำไมวะ จะเป็นทำไมเป็นตำรวจใครก็ไปแจ้งความเอาไปหาชื่อมาไปหานามสกุลมาไปหาทะเบียนรถมามันจะหาอะไรประชาชนเขาไม่มีอำนาจคุณมีอำนาจคุณก็ไปหาไม่ได้ติดต่อขนส่งอะไรต่างกล้องวงจรปิดก็ไปหามาพยานก็ไปหามา แล้วจะมีตำรวจไว้ทำอะไรครับ นะครับนี่นะครับนี่ผมดูข่าวนะ เหตุเกิดในช่วง ภูธรภาค 7มีอะไรบ้างครับ